สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหอมก็จะมาประกาศผลนะคะ คนที่ได้หมา LeiLei เนาะ โอเคเราก็เข้ามาแล้วนะคะที่ hashtag Chada Game 1 นะคะ ใครที่มันไม่ขึ้นในนี้เนาะแสดงว่าอาจจะ ไม่ได้แชร์เป็นสาธารณะแบบนี้เนาะหรือว่าอาจจะใส่ hashtag ผิดอีหยังก็แล้วแต่นะคะโอเคหอมก็จะมาเลื่อนๆไปอย่างนี้เนาะโอเคบอ สุ่มๆไปนะนับ1ถึง10นะคะโอเคบอโอ้เสียงป่วยมากทุกคนใจเย็นโอเคมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้เป็นน้องคนนี้นะคะ น้องสิริรัตน์จำปาแถมนะคะเราก็จะทักแชทไปเลย ใครที่ไม่ได้ในกิจกรรมนี้ก็ไม่ต้องเสียใจเนาะถ้าได้ก็ถือว่ากำไรไปถ้าไม่ได้ก็ถือว่า มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม เดี๋ยวพี่หอมจะมาแจกเรื่อยๆเนาะมีกิจกรรมมาให้เล่นใหม่เรื่อยๆเลยโอเคไหม นะคะ ใครที่ชอบ ช่องหอมนะคะก็ฝาก subscribe like share กันด้วยนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะโอ้ยเสียงป่วยมาก <laughs> ตายแหละ